ตอนที่ 16 ไปหาหมอกับฝ้ายนะคะ ไหล่แดงมากเลย ฝ้ายรีบยื่นมือมาสัมผัสหัวไหล่ฉัน เพียงครู่หายใจที่เราสบสายตากัน ความรู้สึกหนหลังหลั่งไหลเข้ามาในห้วงความคิด พี่อิงว่าเวฟที่เรียนโยธาน่ารักไหมคะ เขาขอฝ้ายเดทค่ะ <sighs> ฝ้ายไม่น่ารักเหรอ ทำไมเว็บถึงบอกว่าจะไม่คบกับฝ้ายต่อ ฝ้ายไม่ชอบเลย ที่ใครๆก็แซวบอกว่าฝ้ายกับพี่อิงคบกัน <coughs> น้องฝ้าย พี่ไม่เป็นอะไรจริงๆ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ส่งสัญญาณว่าสาวสวยจากสาขาไวโอลินกำลังข้ามเส้นที่ขีดไว้ ถึงเราไม่พูดก็รู้กันดีอยู่แล้วถึงเขตแดนตรงนี้ ทว่าเหมือนฝ้ายจะทราบ แต่ก็ยังขยับเท้าเข้าหาฉันอยู่ดี เดี๋ยวฝ้ายไปเอารถ พี่อิงรอแป๊บนึง ไม่สิ ไปด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวทางนี้ฝ้ายจะวานเพื่อนให้ช่วยดูรถพี่อิงให้ ใช่ว่าฉันไม่เห็นถึงเยื่อใยแสนอาทรที่ฝ้ายส่งมา แต่มันสายเกินไปแล้วสำหรับเรื่องของฉันกับอีกฝ่าย ฉันเคยพยายามทำทุกอย่าง แม้แต่เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากันได้ สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาก็คือการกัดกร่อนทางความรู้สึกจากความอึดอัดของฝ้ายในช่วงหลัง จนเย็นย่ำของวันสุดท้ายในชีวิตนักศึกษาปี2ในห้องพักของฝ้าย ระหว่างเราฉลองวันเกิดกันเพียงสองคน ฝ้ายรับของขวัญจากฉันด้วยท่าทีอึกอัก ซึ่งเป็นกิริยาที่มีมาตลอดทั้งวัน ฉันทำเมินไม่เห็นมัน กระนั้นก่อนจะได้สารภาพความในใจ คนที่นั่งกัดริมฝีปากอยู่ พลันเอ่ยประโยคอันแสนจะทำร้ายหัวใจฉัน ให้แหลกลานขึ้นมาซะก่อน ขอโทษค่ะ ฝ้ายคิดกับพี่อิงแค่พี่น้องจริงๆ เราคงต้องทิ้งระยะห่างกันบ้างนะคะ การที่เราตัวติดกันแบบนี้ มันทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ฝ้ายไม่อยากให้ใครมองไม่ดี นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันไม่ไปไหนมาไหนกับฝ้ายอีกเลย แม้รุ่นน้องจะโทรหรือส่งข้อความมาชวน แต่ฉันเป็นพี่น้องกับฝ้ายต่อไป ไม่ได้จริงๆ ฉันปฏิเสธจนเรียนจบกลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่วันเกิดครั้งนั้น ฉันไม่เคยกดไลค์ คอมเมนต์ Facebook หรือแม้แต่ ส่งข้อความหาฝ้ายอีกเลย มีเพียงความเป็นเพื่อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นที่ยังสามารถมอบให้ฝ้ายได้เหมือนเดิม จะว่าใจดำก็ได้ ฉันเป็นแบบนั้นจริงๆ กว่า1 ปีที่ผ่านมา เราเป็นมากกว่าเพื่อน หรือมากกว่าพี่น้องเสมอ การจับมือถือแขน เจ็บป่วยก็ดูแลซึ่งกันและกัน ทานอาหารด้วยกันแทบจะทุกมื้อ ถึงไม่ได้จูบ แต่ก็กอด ฉันไม่ได้คิดไปเองแน่นอน จึงตัดสินใจเอ่ยขอคบให้เป็นทางการ คิดไม่ถึงเลยว่า คนที่เคยรู้สึกว่าหัวใจเราอาจตรงกัน กลับปฏิเสธ ฉันเหมือนโดนไม้หน้าสามตีแสกหน้า วันต่อมา น้องฝ้ายก็กลับไปคบกับผู้ชายจากวิศวะโยธาคนนั้นต่อ น้องฝ้ายคะ พี่มากับแฟน ฉันพูดออกไปด้วยน้ำเสียงแสนปกติ โทนเสียงธรรมชาติที่สุด ไม่อยากให้อีกฝ่ายมองว่าฉันโอ้อวด หรือเอาแฟนมาเหยียบย่ำกัน คนที่กำลังจะรุกเข้าหาฉัน หยุดชะงักในทันใด พี่อิงมี อิง แกเป็นอะไรหรือเปล่า ไอแฟน ซึ่งไม่รู้ว่ามาที่นี่ได้อย่างไร รีบวิ่งเข้ามาคั่นกลางระหว่างฉันกับน้องฝ้าย แกโทรหาพ่อของแฟนแกเสร็จแล้วเหรอ ไปกันเถอะ แฟนของแกเคลียร์ประกันเสร็จแล้ว <sighs> ฉันถอนหายใจ พยักหน้าให้กับเพื่อน ผู้เน้นคำว่า แฟนของฉัน ตอกใส่หน้าน้องฝ้าย ไอ้แฟนไม่ชอบรุ่นน้องคนนี้สักเท่าไหร่ จากวันที่ฉันฟูมฟายร้องไห้เหมือนหมา มันตะโกนลั่นหอ ถ้าตอนนั้นฝนไม่ตกจนน้ำท่วม มันคงขี่รถไปด่าฝ้ายถึงคอนโดแล้ว ขอบคุณมากนะคะน้องฝ้าย พี่ไปละ ฉันบอกตามมารยาท ไม่คิดว่านอกจากจะไม่ถอยแล้ว น้องฝ้ายยังเดินหน้าต่อไม่หยุด พี่อิงจะไม่แนะนำแฟนใหม่ให้ฝ้ายรู้จักหน่อยหรอคะ เสียงนั้นเจือความแข็งกร้าวอยู่บ้าง ฉันพ่นลมหายใจออกอีกรอบ มองไปทางอลิสอย่างหนักใจ ถึงจะไม่ได้รักฝ้ายแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ยังคงเป็นประสบการณ์รักครั้งแรกที่ไม่ดีเอามากๆ หากเป็นไปได้ ใครจะอยากจับมือที่เคยแทงหัวใจตัวเองกันล่ะ เป็นรุ่นน้องเหรอคะ ยังเด็กอยู่เลย น้องฝ้าย หยุดนะ ไม่ทันซะแล้ว ฝ้ายสาวเท้าเข้าไปหาอลิส ซึ่งบัดนี้ยืนเรียบร้อยอยู่ข้างรถ สายตาจับจ้องมาทางนี้ไม่วางตา คู่กรณีและประกันได้แยกย้ายไปหมดแล้ว อลิสจึงอยู่เพียงลำพัง ใบหน้าเศร้าสร้อย ฝ้าย ฉันเรียกอีกครั้ง พร้อมกับเดินตามหลังไปติดๆ ตามด้วยไอ้แฟน ซึ่งสบตาแล้วพยักหน้า คล้ายยืนยันอะไรสักอย่างให้กับอลิส สองขาฉันรีบก้าวไวไปยืนบังร่างของอลิสไว้เบื้องหลัง อลิสจ๊ะ นี่น้องฝ้าย อยู่ปี 3 เรียนวิทยาลัยดุริยางค์เอกไวโอลินจ้ะ ส่วนนี่ อลิสค่ะน้องฝ้าย แฟนของพี่เอง ฉันชิงแนะนำตัวก่อน เสียงเย็นเหยียบโทนต่ำ อาจพอทำให้ฝ้ายมีสติ แล้วเลิก หวงก้างที่ไม่ใช่ของตัวเองสักที คนเราก็เป็นแบบนี้เหรอวะ พอเสียคนที่ตัวเองชอบไป ก็ทำท่าทำทีเปลี่ยนไปเป็นหึงหวงแบบออกหน้าออกตา น้องฝ้ายไม่น่ารักเลยตอนนี้ ฝ้ายนิ่งไป สายตามองที่มือฉันกับอลิส ซึ่งจับกันอยู่ สวัสดีค่ะพี่ฝ้าย คลันซ์อลิสส่งยิ้มให้ อีกฝ่ายถึงได้เอ่ยตอบ สวัสดีค่ะอลิส พี่ไม่เคยได้ยินเรื่องของอลิสเลย เพิ่งรู้จักกับพี่อิงเหรอจ๊ะ อลิสส่ายศีรษะ ท่าทางน่าเอ็นดู เปล่าหรอกค่ะ อลิสรู้จักกับอิงตั้งแต่เด็ก เราโตมาด้วยกันค่ะ อ๋อ ฝ้ายหลุบตาแวบหนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองคนที่เด็กกว่า ทว่าสูงกว่ามาก เกือบช่วงศีรษะ แปลกจัง มีน้องสวยขนาดนี้ อิงไม่เห็นเคยเล่าให้พี่ฟังเลย ถ้อยคำจากปากของฝ้ายล้วนบอกได้ทุกอย่าง ว่าฉันกับฝ้ายเคยสนิทสนมกันแค่ไหน นอกจากนี้ยังเหมือนการบอกไกลๆว่า อลิสไม่สำคัญ ถึงขนาดฉันไม่เคยเล่าให้คนสนิทฟัง อลิสหน้าเจือน รอยยิ้มหวานสั่นเล็กน้อย จนฉันต้องกุมมือน้องน้อยให้แน่นขึ้น พี่ก็ไม่ได้เล่าทุกอย่างในชีวิตให้รุ่นน้องอย่างน้องฝ้ายฟังหมดจริงๆนั่นแหละ แต่ลองถามเพื่อนสนิทพี่อย่างไอ้แฟนสิ มันรู้ถึงขนาดว่าบ้านอลิสอยู่ที่ไหน เฮ้อ ฝ้ายประชดได้ ฉันก็แดกดันเป็น ถึงขนาดประกาศเป็นในว่าอีกฝ่ายไม่ได้สำคัญถึงขนาดนั้น อย่าสำคัญตัวผิดหน่อยเลย คราวนี้คนที่หน้าซีดลงเป็นตัวฝ้ายเอง ฝ้ายมองฉันกับอลิสสลับกัน แล้วหยุดลงที่ใบหน้าของฉัน ขอโทษค่ะที่พูดจาแบบนั้นไป ฝ้ายแค่ตกใจกับอุบัติเหตุ แล้วก็เห็นอิงเจ็บ ฉันไม่ได้พูดอะไรต่อ วันนี้แทนที่จะเป็นอีกวันที่ดี กลับต้องสะดุดเพราะเรื่องนี้ซะแล้ว อิง แกรีบกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน เป็นไอ้แฟนที่เอ่ยขึ้นมาทำลายความเงียบงัน ปะ แกไปส่งฉันที่รถหน่อยสิ ขณะฉันกำลังจะบอกให้มันเดินไปเอง ฉันกลับโดนเพื่อนผีกึ่งจูงกึ่งลากจนต้องผละมือจากอลิสออก ฉันบอกให้อลิสรออยู่ตรงนี้ก่อนครู่เดียว จากนั้นจึงก้าวขายาวจนเกือบจะเป็นวิ่ง ลากไอ้เพื่อนเวรเพื่อนกรรมไปยังที่จอดรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของมัน ซึ่งมองเห็นสีชมพูหวานแหววอยู่ตรงหัวมุมตึกดุริยางค์นู่น ขับรถดีๆนะแก ไปละ ฉันรีบ พอมาถึงได้ ฉันสะบัดมือมันออก โบกมือลาหย่อยๆ หาหมอยสามหย่อมให้มันอีกรอบ แล้วรีบหันหลังจะจำเอาไปหาอลิส เดี๋ยว ฉันเบรกเอียด ดริฟสามตลบ ไอ้แฟน อะไรของแกวะเนี่ย ฉันจะรีบกลับไปดูน้อง น้องคนไหน มันถามเหมือนหาเรื่อง ปัดโธก็ต้องเป็นน้องน้อยของฉันอยู่แล้ว เอ๊ะ ไอ้นี่ อลิสนะสิ จะน้องคนไหนได้อีก แกเป็นบ้าอะไรวะแฟน บอกให้ฉันมาส่ง จนต้องทิ้งอลิสไว้กับน้องฝ้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าอลิสผู้อ่อนโยนของฉันจะโดนน้องฝ้ายทำร้ายจิตใจอะไรอีกบ้าง ไอ้แฟนได้ยินดังนั้นก็ร้องเหอะคำหนึ่ง ก่อนจะกวักมือให้ฉันเดินกลับไปหา พอเห็นฉันตรึงขาไว้กับที่ มันเลยท้อใจ วิ่งหลุนหลุนมาหาฉันแทน อลิสให้ฉันทำแบบนี้เอง ฮะ ฉันงงอีกรอบ เมื่อกี้มันบอก อลิสให้ทำอะไรนะ ฉันแวะมาส่งไอ้ก้าวที่ตึกนี้ใช่ปะแก แล้วฉันน่ะก็เห็นแกกับอลิสเกิดอุบัติเหตุพอดี ฉันก็เลยไปหา อลิสบอกให้ฉันช่วยไปเอาแกออกจากน้องฝ้ายให้หน่อย เพราะรู้สึกสะเทือนใจมาก แล้วอลิสก็จะขอบคุณมาก ถ้าฉัน เอาเฮ้ย แกจะไปไหนอีก ไอ้แฟนห้ามไม่ทันแล้ว ใจฉันเหลว พอได้ยินว่าน้องสะเทือนใจแค่ไหน เมื่อเห็นฉันคุยกับฝ้าย หากฉันฟังไอ้แฟนให้จบ ก็คงจะได้ยินความจริงที่ว่า อลิสคงจะขอบคุณไอ้แฟนมาก ถ้าไอ้แฟนหาทางให้อลิสได้คุยกับน้องฝ้ายแค่สองคนได้ ไอ้แฟนคิดว่าอลิสไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ คงคิดแผนจัดการกับน้องฝ้ายอยู่ แต่แน่นอน ฉันไม่ได้ฟัง ฉันก็เลยไม่รู้ สองขาสั้นๆ รีบวิ่งกลับไปหาอลิสทันที ถึงไม่ได้ยินเสียงว่าทั้งสองคุยอะไรกันอยู่ เพราะระยะทางค่อนข้างไกล แต่ภาษากายของฝ้ายกำลังคุกคามอลิสของฉันอย่างเห็นได้ชัด อลิสก้มหน้า น้ำตาคลอเบ้า น้องฝ้ายทำอะไรคะ ฉันถามเสียงแข็ง พลางเข้าไปแทรกกลางระหว่างคนทั้งคู่ บัดนี้หน้าตึกแทบจะร้างผู้คน ถึงเวลาต้องเข้าเรียนวิชาช่วงบ่ายแล้ว พี่อิงรู้ไหมว่าอลิสคนนี้ไม่ได้อ่อนหวานเหมือนที่แสดงออกเลย ถึงขนาดพูดกับฝ้ายว่าฝ้ายไม่ใช่คนสำคัญของอิง ช่างไม่ น้องฝ้ายยังพูดไม่ทันจบ ฉันเอ่ยแทรกขึ้นมาก่อน พี่ว่าก็ไม่ต่างจากน้องฝ้ายหรอกค่ะ ที่แสดงความไม่น่ารักออกมาในวันนี้ พี่ว่าจะไม่พูดแล้ว แต่น้องฝ้ายคะ คำพูดของน้องเมื่อกี้ ก็ไม่น่ารักเหมือนกัน ฝ้าย แค่หวังดีไม่อยากให้อิงโดนหลอก น้องฝ้าย พี่โดนหลอกมามากจนฉลาดพอแล้วค่ะ ขอบคุณมากที่หวังดี แล้วก็จะขอบคุณมากกว่า ถ้าน้องฝ้ายไม่พูดจาทำร้ายจิตใจ แฟนของพี่อีก อิง อลิสไม่เป็นไรค่ะ อลิสกระซิบเขย่าแขนฉันเบาๆ ไม่ให้โมโหไปมากกว่านี้ ฉันโกรธควันออกหูทีเดียว เมื่อกี้น้องฝ้ายก้าวเดินไปประชิดตัวอลิส ถ้าอลิสไม่ปัดมือออก ฝ้ายคงกำคอเสื้อน้องไปแล้ว อิง โกรธฝ้ายเหรอ ฝ้ายน้ำตาคลอบ้าง เงยหน้าเล็กน้อย พลางกระพริบตาถี่ๆ ไล่ไม่ให้น้ำตาไหลออกมา พี่ไม่ได้โกรธค่ะ แต่โมโหเลย น้องฝ้าย รุ่นน้องที่พี่รู้จักไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้ ถึงน้องจะสนใจคำพูดคนอื่นมากกว่าคนที่ตัวเองสนิทด้วย แต่ฝ้ายที่พี่รู้จักจิตใจอ่อนโยน เป็นคนจิตใจดี ไม่ใช่เพิ่งเจอกันครั้งแรก ก็คุกคามอลิสแล้ว อลิสทำอะไรให้งั้นหรอคะ น้องถึงได้ทำตัวแบบนี้ ฉันพยายามสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ บังคับเสียงให้ได้ยินแค่3คน ไม่อยากมีข่าวใดๆเกี่ยวกับฉัน และคนสวยของเอกไวโอลินออกมาอีก เดี๋ยวเจ้าตัวจะไม่ชอบใจเหมือนปีก่อน ฝ้าย ฝ้าย ฝ้ายเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป กระทำเกินกว่าเหตุจริงๆ เพราะความรู้สึกที่ปั่นป่วนของตัวเองกับสถานภาพของฉันกับอลิส ฝ้ายขอโทษนะคะ พี่ขอโทษด้วยค่ะอลิส พี่ไม่สำคัญกับอิง อย่างที่น้องว่าจริงๆ <sighs> ฉันพ่นลมหายใจยาว มองอลิสแล้วถึงกระจ่างแก่ใจ แฟนของฉันพูดแบบนั้นกับฝ้ายจริงๆ ใบหน้าหวานของอลิสมองฉันด้วยน้ำตาคลอ สองแก้มแดงปลั่ง ปากเล็กเม้มเป็นเส้นตรง นี่คือท่าทีอึกอักของอลิส เวลาทำความผิดชัดๆ อลิส ฉันเรียก เจ้าของชื่อ ไม่ต้องรอให้ฉันพูดต่อ อลิสมองตาฝ้าย พร้อมกับเอ่ยขออภัย ขอโทษด้วยนะคะ ที่อลิสพูดจาไม่ดีออกไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะ น้องพูดถูกแล้ว น้องฝ้ายก้มหน้าซ่อนความรู้สึก พึมพำคำว่า ช้าหรือสายเกินไป ฉันได้ยินไม่ถนัดนัก จากนั้นคนที่เคยคิดว่าเป็นรักแรกจึงบอกลา แล้วหันหลังกลับขึ้นตึกเรียนไป กลับบ้านดีๆนะคะพี่อิง อย่าลืมไปหาหมอนะคะ ถึงจะไม่สำคัญกับอิงแล้ว ฝ้ายก็ยังเป็นห่วง ในฐานะของรุ่นน้องอยู่เสมอ เฮ้อ แค่ครึ่งชั่วโมง ฉันถอนหายใจไปกี่สิบครั้งแล้ววะ รถจอดเข้ารั้วบ้านเร็วกว่าที่คาดคิดไว้ หลังไปโรงพยาบาลตรวจร่างกาย เราก็หมดอารมณ์ที่จะแวะคาเฟ่ ฉันยังคงพูดคุยกับอลิสตามปกติ ส่วนน้องเองแม้จะมีความรู้สึกผิดและน้อยใจอยู่บนใบหน้า แต่ก็พยายามฝืนยิ้มและหัวเราะให้ตลอดทาง เรื่องของฉันกับฝ้ายสำหรับฉันมันไม่มีทางคุขึ้นอีก ฉันเป็นประเภทเจ็บแล้วหลาบจำเหมือนโดนเฆี่ยน ไม่มีทางจะกลับไปเป็นอย่างเดิมได้อีก ท่าทีอึดอัดและคล้ายอับอายที่ถูกนินทาว่าเป็นแฟนของฉัน ยังคงทำให้ฉันรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จ อลิส อลิส อายไหม ที่คบกับพี่ ฉันถามท่ามกลางความมืดในห้องนอน นี่ก็เกือบ5 ทุ่มแล้ว ฉันยังคงนอนลืมตาเบิกโพลง คนข้างๆเองก็เช่นกัน อลิสกอดหมอนข้าง หันหลังให้ฉัน แต่ลมหายใจยังคงไม่สม่ำเสมอ แสดงว่าชั่วโมงที่ผ่านมา อลิสก็ยังไม่หลับเช่นกัน อลิสไม่เคยคิดแบบนั้นค่ะ น้องตอบ ฉันจึงถามน้องต่อว่า เพราะอลิสไม่เคยมีแฟน หรือชอบผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า คราวนี้อลิสพลิกตัวหันหน้ามาหาฉัน แสงไฟด้านนอกส่องเข้ามาเล็กน้อย ทำให้ฉันเห็นว่าใบหน้าท่ามกลางความสลัวของน้องจริงจังแค่ไหน อิงคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาอลิสมีคนมาจีบเยอะแค่ไหนคะ เยอะมากเลยใช่ไหม ก็น่าจะมากพอตัว ฉันพยักหน้าเป็นคำตอบ สำหรับอลิสแล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ขอแค่คนคนนั้นเป็นคนที่อลิสรัก อลิสก็จะรักเขาไปจนตาย ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเปิดเผย ถ้าถามว่าอลิสอายไหม อลิสไม่เคยอายค่ะ อลิสจะคุยกับแม่กุลพรุ่งนี้ จะคุยกับคุณพ่อตอนที่คุณพ่อกลับมา จะบอกทุกคนว่าอิงเป็นคนที่อลิสรัก แล้วทำไมถึงเป็นพี่ ฉันอดสงสัยไม่ได้ อลิสมีทุกอย่าง คนดีๆก็เข้ามามากมาย คุณวุฒิ วัยวุฒิ ฐานะ ล้วนแต่เหมาะสมกัน ทำไมถึงเป็นฉันที่เพิ่งจะกลับมาเจอกัน อิงไม่รู้หรอคะ ว่ามันเป็นอิงมาตั้งแต่แรก อลิสพูดเจือหัวเราะอย่างเอียงอาย สองแก้มแดงปลั่งไปถึงใบหู อลิสน่ะ จองอิงไว้ตั้งแต่10 กว่าปีก่อนแล้ว ให้อิงเป็นอิงของอลิสไงคะ อลิสชอบอิงมาตั้งแต่ตอนนั้น ไม่เคยคิดว่าเป็นพี่สาว คิดว่าอิงเป็นเจ้าสาวของอลิสต่างหาก อิงจำไม่ได้หรอว่าตอนเด็กอลิสเคยขออิงแต่งงานด้วย เรายังซักซ้อมเข้าพิธีแต่งงานด้วยกันเลย ฉันเกาแก้มแกลกแกลกจำได้แล้วว่าตอนไม่ถึง10 ขวบเคยทำวีรกรรมอะไรไว้บ้าง ขนมรูปวงกลม2 อันถูกใช้ต่างแหวน ฉันกับอลิสเข้าพิธีแลกแหวน ตามด้วย จูบแก้มกัน เหมือนที่เราเห็นในละครทีวี อลิสยังทำมงกุฎดอกไม้มาให้ฉันสวมศีรษะ ส่วนฉันทำสร้อยคอจากเชือกฟาง ตกแต่งด้วยดอกไม้ริมทางให้น้องห้อยเต็มคอ จากเจ้าสาวดันกลายเป็นนักร้องลูกทุ่ง แล้วยังไม่ทันได้ทำพวงสุดท้ายเสร็จ ฉันพาน้องวิ่งหน้าตั้ง เพราะดันเซอเรอไปเด็ดดอกไม้จากพุ่มไม้ที่มีผึ้งรังใหญ่อยู่ ผึ้งฝูงหนึ่ง คนสวยคนหนึ่ง กับลูกครึ่งหน้าตาดีคนหนึ่ง วิ่งสับตีนแตกไล่กันพักใหญ่ ตอนนั้น พี่โดนผึ้งต่อยปากเจอ จมูกบวม ตาปูด แถมยังโดนแม่ดุเป็นอาทิตย์ ฉันตอบน้อง เพราะตอนนั้นคุณนายกุลยาบ่นแล้วบ่นอีกว่าเล่นเป็นลิงทโมน แค่ผึ้งตัวนิดเดียวก็ยอมให้มันต่อย ทำไมไม่ต่อยมันคืน ฉันยิ้มแย่ๆ อยากบอกแม่แทบตายว่านั้นผึ้ง แล้วนี่ก็ลูก ไม่ใช่บัวขาว แต่อลิสกลับไม่เป็นอะไรเลยนะคะวันนั้น เพราะอิงเอาตัวบังไว้ ตอนนั้นอลิสตัวเล็กกว่า อิงก็เลยต้องปกป้อง ตอนนี้อลิสตัวโตแล้ว เพราะดื่มนมเยอะๆตามที่อิงบอก ต่อไปนี้อลิสจะปกป้องอิงเองนะคะ จะกอดแฟนชื่ออิงคนนี้ไว้ในอ้อมแขนตลอดไป ว่าแล้วน้องก็ดึงฉันเข้าไปในอ้อมกอด ฉันอาแขนกอดน้องเช่นเดียวกัน กลิ่นกายสาวหอมหวานปะทะจมูก จนอดไม่ได้ต้องซุกหน้าลงดมกลิ่นตามลำคอระหงของน้อง ฉันค่อยๆไล้จมูกขึ้นเรื่อยๆ จนลมหายใจกระทบกับผิวเนื้อของอลิส น้องขนลุกทว่ากลับไม่หนี อีกทั้งยังเอียงคอให้ฉันสัมผัสอย่างเต็มใจ อลิสหอมจัง อิงก็หอมค่ะ อลิสโน้มศีรษะลงกดจุมพิตที่ซอกคอฉันคืน ฉันขนลุกเกลียว รู้สึกร้อนปลายเท้า ลามขึ้นมาถึงท้องน้อย